ตอนแรกหนูคิดว่าหนูเป็นคนเลวคนแรกเลยที่ไปมีอะไรกับพระหนูบาปแน่ๆนี่คือความคิดของสีกากอฟหรือว่าของก๊อฟค่ะแต่หลังจากนั้นน่ะทำไมอ่ะเธอคิดอะไรถึงยังไปมีสัมพันธ์กับพระรูปอื่นๆอีกติดตามพร้อมกันจากปากของเธอในน้ำแข็งสรุปข่าวให้ค่ะ ผู้ชนะสิบทิศเคยได้ยินแต่ผู้หญิงคนนี้นี่โอ้โหเป็นผู้ชนะมากกว่าสิบทิศอีกก็คิดดูสิแต่ละวันที่อ่านข่าวมานี่พระทยอยสึกเป็นใบไม้ร่วงนี่มากกว่าสิบทิศอีกนะคะที่ไปพัวพันกับก๊อฟเนี่ยเธอเปิดใจค่ะเล่าให้ฟังถึงเส้นทางความรักของเธอไล่มาตั้งแต่แต่งงานคนแรกมีลูกคนแรกพระรูปแรกที่มีสัมพันธ์ลองมาไล่ดูก่อนค่ะปีห้าหนึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอแต่งงานกับทหารเรือแล้วก็อยู่กินกันได้ปีหนึ่งแล้วก็เลิกรากันไปหลังจากนั้นก็กลับมาอยู่บ้านที่พิจิตรเพราะว่าเธอเป็นคนพิจิตรนะแล้วก็ได้แต่งงานกับดีเจคราวนี้มีลูกคนแรกเป็นลูกสาวด้วยกันแต่ว่าฝั่งดีเจเขามีครอบครัวอยู่แล้วก็เลยให้พระสุรพลเนี่ยมาเซ็นรับรองบุตรแต่พระสุรพลเนี่ยเธอบอกว่าไม่ใช่พระรูปแรกที่เธอไปมีอะไรด้วยไม่ใช่นะเพราะว่าพระรูปแรกเนี่ยก็คือทิศวิรัตอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงเนี่ยแหละค่ะรู้จักกันตั้งแต่ปีห้าหกแล้วจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือทางทิศวิรัตเนี่ยทักไลน์มาเป็นเหมือนกับทักมาผิดอ่ะหลังจากนั้นก็พัฒนาความสัมพันธ์เรื่อยๆแล้วก็ไปมีสัมพันธ์กันไปที่กุฏิวัดท่าหลวงค่ะ
ใช่ท่านให้ไปหาที่นั่นเพราะปกติท่านจะไม่มาบ้านหรือจะไม่ไปที่อื่นค่ะ
ในคืนนั้นเนี่ย ที่วัดท่าหลวงที่กุฏิของทางเจ้าท่านเจ้าคณะเนี่ย ท่านควรเริ่มก่อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เริ่มก่อนค่ะ
แล้วตัวเราเอง
ก็เหมือนคน คุยกันชอบพอกันปกติอะค่ะมันก็เหมือนเป็นไปตามธรรมชาติค่ะตอนแรกหนูยังรู้สึกผิดด้วยซ้ำว่าหนู มามีอะไรกับพระหนูบาปแน่ๆเลยแล้วหนูแบบ ทำตัวแบบนี้ไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกผิดอยู่ในใจในระหว่างที่เราคบกันเราเราก็รักกันมากอะค่ะจนหลังๆก็เริ่ม
อือฮึ
ท่านก็เริ่มสารภาพว่าท่านเคยมี ภรรยามาแล้วนะแล้วตอนเนี้ยท่านก็มีลูกนะ
อืม อืม
มันก็ทำให้เหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่หนูก็ช็อกเหมือนกันว่าตอนแรกหนูคิดว่าหนูเป็นคนเลวคนแรกเลยที่ อุ๊ยหนูไปมีอะไรกับพระนะอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้หนูรู้สึกว่า หนูเลวจังเลยแต่สุดท้ายท่านก็รับ สารภาพว่า ท่านอะเคยมีภรรยามาแล้วหนึ่งคนนะ
ทิศวิรัตเนี่ยเปย์หนักมากนะคิดดูสิคือคบกันจริงๆจังๆสองปีตลอดระยะเวลาทิศวิรัตเปย์ให้แบบเดือนเป็นแสนค่ะขนาดอยากได้รถอะ Benz เอส แอล เค อะคันละสามล้านยังซื้อให้เลยแล้วคือเธอบอกเลยว่าณตอนนั้นน่ะเรื่องของเธอมันเริ่มดังที่พิจิตรแล้วเพราะอะไรถือว่าเป็น Benz คันแรกในพิจิตรคือรถก็เด่นคนก็เด่นหลังจากนั้นเนี่ยคือทิศวิรัตก็อยากให้เธอไปอยู่ที่กรุงเทพจะได้ห่างๆกันก่อนข่าวเนี่ยมันจะได้เงียบลงทีนี้พอไปอยู่ในกรุงเทพเนี่ยภาพวิวแชทหวานยังมีมาเหมือนเดิมค่ะ
ท่านก็ยังมีการพูดคุยในเชิงเกี้ยวพาราสีอยู่ใช่ไหม
ก็มีค่ะ ก็มียังมีแชทไลน์คุยกันบ้าง
มีการขอดูรูปให้เราส่งรูปที่ไม่ควรไปให้ดูด้วย
ใช่ใช่
ในปีหกหกถูกไหม
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม
อ่า
เหมือนมีครั้งหนึ่งท่านไปงาน หนูจำไม่ได้ว่าภาคเหนือจังหวัดอะไร เหมือนท่านก็ไปนอนที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วเหมือนหนูอ่ะก็ไปแต่หนูไปกับกับอีกอีกอีกท่านหนึ่ง
อีกรูปหนึ่งอืม
ใช่ค่ะแล้วแล้วท่านก็บอกว่าท่านอยู่ห้องนี้นะมาหาสิเหมือนท่านก็จะเป็นคน feel แบบทะลึ่งทะลึ่งอ่ะชอบคุยเรื่องเรื่องเซ็ก
ชอบดูรูปโป๊
ชอบดูรูปโป๊
ชอบคุยเซ็กโฟน
อะไรประมาณนั้นค่ะเหมือนมันคนมันเคยคบกันเขาก็จะเออเออ
วัว วัวเคยคาม้าเคยขี่อ่ะตรงๆถูกไหม
ใช่ค่ะพี่หนุ่มประมาณนั้น
อ่า
ส่วนอีกคนหนึ่งที่เธอเคยไปมีสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเคยเป็นพระค่ะ แล้วก็สึกออกมาเมื่อปีที่แล้วดรสุริยา คนนี้แต่งงานกันค่ะ แล้วก็มีลูกด้วยกันเป็นลูกชาย ปีหกแปดนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลิกรากันไป ซึ่งช่วงที่มาแต่งงานกับดรสุริยาเนี่ยเป็นช่วงที่ห่างจากทิศวิรัตแล้วไง อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงอะนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเธอก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอมาอยู่กับดรสุริยาเนี่ยไม่มีเงินคล่องมือเหมือนเดิม เพราะว่าดรสุริยาไม่มีตังค์ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีจะหาใครดีที่จะมาดูแลเธอมา support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าเธอมีลูก เพราะฉะนั้นเธอก็เลยไปเจอกับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกทิศขวัญรักเนี่ยแหละค่ะ คือตอนที่ทักกันเนี่ยก็ทักผ่านทางไลน์นะ ไม่รู้ว่าใครเริ่มใครก่อน แล้วเธอก็เล่าครั้งแรกของเธอกับทิศขวัญรัก in car ในรถค่ะ
ท่านก็บอกว่าเออไปขับรถเล่นกันไหม
นั่นน่ะแล้วท่านก็มานั่ง
ใช่ใช่
คุณก็ขับให้
ใช่ก็ขับไปแล้วก็ขับไปที่วิทยาลัยสงฆ์ไปจอดที่นั่นแล้วก็เหมือน
มีสัมพันธ์กัน
ใช่ค่ะ
ในรถ
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม
แต่จอพิษณุโลกเนี่ยเขาดีกับเราไหม
ทุกคนก็ดีค่ะดีหมดทุกคน
ท่านรู้ไหมว่าเราเคยคบกับจจพิจิตร
น่าจะทราบค่ะ
ท่านท่านทราบได้ยังไง
เหมือนหนูว่าวงการนี้เขาเขาถึงกันหมายถึงว่าเรื่องมันแคบอะค่ะ
จอจอเนี่ยคือเจ้าคณะจังหวัดนะ อย่างงนะ ทำไมยังทำอ่ะ ไม่รู้สึกผิดเหรอ ไม่กลัวบาปเหรอ ฟังเธอค่ะ
จริงๆหนูมองว่ามันก็ก็ผิดค่ะแต่หนูรู้สึกแค่ว่าหนูอยากมีตังค์อยากเลี้ยงลูก
โอเคเข้าใจได้
อยากอยากมีชีวิตรอดอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ไม่ได้มีใคร support เหมือนตอนแรกที่จจ support เอ่อจจพิจิตร support อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
มันดีมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือสิ่งที่เธอเปิดปากเปิดใจออกมาค่ะ ยังไม่หมดนะ อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ทุกคนได้ฟังแล้ว ทุกคนรู้สึกยังไงคะ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยค่ะ แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้เยอะๆ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามน้ำแข็งสรุปข่าวให้ด้วยค่ะ